ฮันแน่ ใครปิดเทอมกันแล้วกันบ้างครับผมนะใครสอบกันแล้วกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์ ใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผมนะครับผมนี่ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเอ่อดัมอีซูนะครับผมเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับผม เอาจริงผมผมพูดตรงๆอย่างนี้เลยผมผมไม่ค่อยรู้เรื่อง รถดัมสักเท่าไหร่นะผมนี่โอ้โหเปิดไฟ โอ้โห สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงนะผม เอาตรงผมไม่ผมไม่ค่อยเล่นรถดำนะทุกคนนะทุกคนผมจะเล่นแมคโครเล่นเอ่อรถไฟนะผมนะ ผมเรื่องเรื่องรถดำเรื่องสิบล้อผมไม่รู้จักเอาซะเลยละครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปขนทรายกันนะผมนะเดี๋ยวเราจะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปขนทรายกันเลยแล้วกันนะผมไปเดี๋ยว เอาทรายไปส่งที่เอ่อฟาร์มแกะนะผมนะไปส่งลูกค้าเขาก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ นะทรายสดๆจาก จากบ่อเลยแหละนะผม ทรายสดๆเลยนะผมนี่มีทรายสดทรายไม่สดด้วยวะเอาเรื่องวะโอ้โหเฮ้ยสวัสดีลูกพี่โอ้โห มึงยังไม่ยอมหลบเลยนะเนี่ยโอ้โห แม่หลบนิดหลบหน่อยจะเป็นไรนะผมวันนี้เลยวิ่งทางโหดนิดนึงนะคนนะ นะครับผมสวัสดีช่วงเช้าๆด้วยแล้วกันนะครับผม เจี๊ยบไปกันเลย ชิวๆสบายๆครับผมนะ นี่สามชาเป็นหนึ่งดอกนะครับผมนะ เฮ้ยอีเคียเฮ้ยมันจะติดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแต่วันนี้ผมเอายางแบบ ยางชนิดพิเศษมานะผมนี่นี่เห็นไหมยางอะยางหลังอะเอาแบบ เอาแบบเกาะดีๆเกาะแน่นๆเลยอะนี่โอ้โหเป็นไงยางอะยางเอาแบบยางดีๆมาเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ยางแบบกระจกหลกเป๊ะนะทุกคนนะ กระจกหลกเป๊ะก็เลยวะเนี่ยนะผม โอเคโอเค ปีกระจกได้ด้วยนะครับผมแม่รถคันนี้สุดยอดมากเลยนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยอู้ยกระแทกเฮ้ยเป็นแรงว่ะเฮ้ยอุ้ยแรงว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอะแรงแรงนะผมนะ แรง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 ใช้ได้ใช้ได้ผมมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยน่าจะถูกอยู่มั้งเนาะ ถูกไหมเนี่ยลูกพี่น่าจะถูกอยู่เนาะนะครับผม มา ไปกันเลยครับผม น่าจะถูกอยู่นะครับอัดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคอัดอยู่ครับผมเชียชนเลย <laughs> ชนเลยโอ้โหมันจะมองไอ้นี่มันจะมองอัดอยู่หรือเปล่า อันนี้มันคือป่าอะไรครับเนี่ย เขียวเขียว ป่าหญ้าเหรอ โอ้ โหน่าจะเป็นป่าหญ้าครับเนี่ยข้างๆเนี่ย ป่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมขออนุญาตดูแผนที่หน่อยแล้วกันนะครับผมมัน เอ่อมันไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แบบต้องตรงไปอีกนะทุกคนเออเออใช่เลี้ยวซ้ายอะถูกแล้ว <laughs> แต่ก็เลี้ยวซ้ายแบบตรงไปอะนะครับ อย่าติดนะพี่นะอย่าติดนะเอ้ยแรงมากเลยอะเฮ้ยโคลนคืออะไรครับรถคันนี้ โคลนรถคันนี้ไม่รู้จักโคลนครับผมนะ เออ จะคงจะโคลนก็มาเถอะครับผมนะ จะอะไรก็มาเถอะนะครับแหม มันสุดยอดจริงโอ้โหทาง เดี๋ยวเดี๋ยวทางไม่ดีวิ่งขออนุญาตวิ่งช้าๆนะผมทางหลุมขนาดนี้มึงวิ่งหกสิบแปดสิบนี่นะโอ้โห เส้นรถหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ นี่ครับผมก็ไปเรื่อยๆเลยครับ อ่าสำหรับวันนี้ ก็มีอะไรบ้างครับผม นะ ก็วันนี้เป็นวันอะไรว่าวันอังคารแล้วเปล่าใช่ใช่ใช่วันอังคารนะผมนะ อือเออใกล้ถึงบ่อทรายแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาทรายกันนะครับผมแต่ไม่มีรถแมคโครตักให้นะเราจะเสกขึ้นมาเองนะครับผมนะ เสกขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับผม โอ้เออถึงทางดีสักทีเลยเว้ยโอ้แม่งทางเละชิบหายไปบอดเลย นะครับผม นู่นครับบ่อทรายอยู่นู่นเลยครับทุกคนอันนี้คือบ่ออะไรครับเนี่ย บ่อกุ้งหรือเปล่าเนี่ย มีบ่อทรายบ่อกุ้งด้วยเหรอวะเนี่ย อ๋อบ่อทรายแหละเนี่ย ไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันตักได้เปล่านะไอ้บ่อตรงนี้ถ้าตักได้ก็คอมเมนต์บอกได้ บอกบอกด้วยแล้วกันนะผม คือ ถ้าที่ผมดูนะมันมันตักไม่ได้หรอกเออเลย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  เลยหรือเปล่าวะเนี่ยกูมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตดูแผนที่หน่อยแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเลี้ยวเลี้ยวซอยนี้ถูกแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถูกแล้วนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับบ่อทรายครับ กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย ต้องเลี้ยวทางนี้โอ้โห มั่วซั่วถั่วเขียวซะด้วยข้ามคลองซะด้วย โอ้แล้วรถผมเบี้ยวซะด้วย <laughs> เจนลูกพี่เจนเจน เจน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 เย็นไว้ใจเย็นเย็นไว้ เจนเย็นไว้เจนเย็นไว้ฮะ เจนเย็นไว้นะลูกพี่นะ โอเคผ่านได้ด้วยดีครับผม ขออนุญาตอ่าเป็นรับสายเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวรับสายเลยแล้วกันนะผมนะ นี่สวัสดีครับนี่ไงแม่ครูเราคุณปู่นี่ไงคุณปู่นะครับผม คุณปู่ครับผมคุณปู่สวัสดีครับคุณปู่ท่านปู่ของเรานะครับผม แต่ท่านปู่ท่านนี้ตักไม่ได้นะผมเนี่ยใครใครรู้ว่ามันตักได้จริงไหมก็คอมเมนต์บอกด้วยเลยกันแต่ผมดู ดูจากสถานการณ์นะมันตักไม่ได้หรอกนะผมนะ ใช่มัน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 ตักไม่ได้แน่นอนครับผมดูแล้วนะครับ อุ้ยเฮ้ยรถคันนี้แม่งอย่างสวยแล้ววะ สวยตรงไหนครับเนี่ยโอ้โหดูเมื่อกี้ดิแหมเฮ้ยน้ำโอ้น้ำใสจังเลย โอ้น้ำมึงไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยมีปลาสักตัวไหมในน้ำเนี่ยอะ โอ้ดูแมคโครเลย แมคโครสมัยไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย control มึงทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้ control มึงโอ้ control อย่างงงเลยลูกพี่ อันนี้ล้อนำอันนี้ตัวเดินอ๋อตัวเดินทำไมไม่มีเฟืองวะเนี่ย โอเคผมขออนุญาตเอ่อเอาเสกอ่าทรายเข้ารถก่อนแล้วกันนะผมนะขออนุญาตนะครับผม <laughs> มีดีดนิ้วผมดีดนิ้วไม่ดังนะทุกคนนะ เรียบร้อยทรายเข้ามาที่เรียบร้อยทรายเข้ามาเอ่อทรายเข้ามาอยู่ในกระบะไปที่เรียบร้อยแล้วนะคนนะนี่มาดูกันว่ารถเราจะวิ่งออกหรือเปล่า เยอะรถติดอีกแล้วโอ้เฮ้ย โอ้ โอ้หนักเลยครับผม เฮ้ยทำไมมันหนักเงี้ยลูกพี่ โอ้โหแล้วผมจะขึ้นนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นเนินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยติดแล้วเฮ้ย เฮียล้อไม่หมุนเลย เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยโอเคถอยได้อยู่ครับผม เฮ้ยแต่มันคาคาติดลูกอะ ลูกถอยหน่อยลูกลูกลูกถอยหน่อยลูก เฮ้ยอย่าบอกกัน อือเฮ้ยมันไม่ได้เลยมันถลายเลยอะทุกคน ล้อหน้าจมไปแล้วนะครับตอนนี้ครับโอ้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนพี่ถอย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 ลูกพี่ เย้ยทำไงดีวะเนี่ย อันนี้ผมกดถอยอยู่นะเนี่ยทุกคนดูดูดูจากสังเกตไฟถอยได้นะครับนี่ไฟถอยนะครับ เดินหน้า ไปดิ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 ไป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 เออพุ่งทะยาน โอ้ข้างหน้ามันติดแล้วทุกคนเฮ้ยแต่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้แล้วแม่โคมึงมึงมีหน้าที่อะไรวะแม่โคเนี่ย แม่โคมีหน้าที่อะไรวะเนี่ยโอ้ยหนอลูกพี่เอ้ยไปเถอะลูกพี่ เออมันล็อกลูกไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่าเออมัน ไอเขาเรียกว่าอะไร โอ้โหผม กดพวงมาลัยเลี้ยวไม่เลี้ยวให้เลยอะทุกคน จมไปแล้วตอนนี้ครับโอ้ จมแล้วครับผม ไปดิลูกพี่ถอยเออ ถอยถอยถอยเฮ้ยได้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 เฮ้ยถอยแล้ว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  โอ้ดูลูกดิแม่งเอ้ย ผมจะพุ่งทะยานแล้วเออ ได้ไหมได้ไหม เออเฮียจมมากกว่าเดิมอีก โอ้ยตายแล้ว เออถอยถอยไม่ได้ด้วยทีนี้ โอ้ตายแล้วลูกพี่ถอยไม่ได้เลยทีนี้ โอ้โหเดี๋ยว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 เออขออนุญาต ขออนุญาตลองถอดลูกดูแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตลองถอดถอดลูกดูนะครับ ถอดลูกถอดลูก จะถอด จะถอดจะใส่ก็ความหมายเท่ากัน ใส่ดีกว่านะ โอ้โหไม่ขึ้นแล้วทุกคนมันติดแล้วอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะติดนะเนี่ย โอ้โหให้ตายแต่ซาร่า ถอยจะถอยจะเดินหน้าก็นิ่งเปี้ยเลยครับตอนนี้ครับแหมโอ้โห และแมคโครก็อยู่ตั้งไกลทีนี้โอ้โห โอ้โหกูยังไม่ได้ส่งทรายเลยลูกพี่โอ้โห กูยังไม่ได้ส่งทรายเลยลูกพี่โอ้ยกูจะเฉิดฉายหน่อยโอ้โห ให้เฉิดฉายหน่อยสักหน่อยก็ยังดีนะผมนะ ใช่ไหมเฉิดฉายสักหน่อยก็ยังดีนะครับ ผมไม่มีมอดยกนะทุกคน มันติดก็คือติดเลยอ่ะโอ้โหน่าจะต้องได้ปิดคลิปอ่ะทุกคน มันติดนะครับ มึงติดอะไรวะเนี่ยน่าจะดินน่วมครับโอ้โหดินน่วมๆไม่รอดเลยวะทุกคน ดินมันน่วมนะครับทุกคน จมมิบเลยอ่ะ โอ้โห เอออันนี้เร่งอยู่นะครับดิ โอ้โห ฟรีล้อลอยๆให้ตายเดี๋ยวพี่ ถอดพ่วงก็เหมือนเดิมครับ นะ เรียบร้อยครับผม โอ้ตายแล้วลูกพี่เอ้ย ลูกพี่เอ้ย เอารถไถมาดันผมว่าไม่น่าขึ้นอ่ะถ้าเป็นรถไถนะ นะครับผม โอเคครับทุกคนครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ไม่ขึ้นจริงๆครับถ้าจะไปเอารถแมคโครมาตอนนี้ก็คือมันจะ เสียเวลามันจะกินเวลาไปยี่สิบกว่านาทีนู่นนะนะครับผมนะ เดี๋ยวไอ้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดันกันแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าจะเอารถไถหรือจะเอา แมคโครมานะรถไถไม่น่าขึ้นต้องเป็นแมคโครอย่างเดียวแหละทุกคนนะ แม่งรถคันนี้มีประวัตินะรถคันนี้น่ะ ไอออกมาวันแรกออกมาวันแรกแหกโค้งตกเกือบตกเหวอ่ะ <laughs> เกือบตกทางอ่ะเออมีประวัติที่บ่ายเลยรถคันนี้เลย นะมาวันที่สองออกงานวันที่สองไม่เอาเอาทรายแม่งติดอีกโอ้โหตายเลยสาระ ลูกพี่เออ ปึ๊บเปิดกระจกหน่อยลูกพี่เออ มีประวัตินะรถคันนี้ลูกพี่มีประวัตินะเนี่ยเราเนี่ยเออนะผมนะ โอเคผมเจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ไม่ไหวติดเยอะชิบหายเลย